สวัสดีครับ ผม MR.B นะฮะ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ 8 อาวุธปืนนะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่ทรงพลังที่สุดในโลกที่ใช้งานได้จริง เราลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แอชสัน AA-12 เคยได้ยินกันไหมฮะว่าถ้าเราสามารถทำให้ปืนลูกซองนั้นรัวได้คล้ายกับปืนกลมันจะดีขนาดไหน และเจ้า AA-12 กระบอกนี้แหละครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ยิงรัวได้คล้ายกับปืนกล เพื่อลบข้อจำกัดของปืนลูกซองออกไปทำให้ปืนนี้นะครับได้กลายเป็นแม่แบบให้กับปืนลูกซองออโต้อีกหลายๆปืน ซึ่งนับได้ว่าเป็นปืนลูกซองที่ดีที่สุดในโลกอีกกระบอกหนึ่งเลยทีเดียว ดูจากคลิปแล้วก็พอจะทราบนะฮะว่าประสิทธิภาพมันรุนแรงขนาดไหน Punt Gun เชื่อว่าที่ผ่านๆมานะครับหลายคนอาจจะเคยมีโอกาสได้เห็นภาพของปืนแปลกๆที่ถูกแบกโดย2คนนี้กันมาบ้างแล้ว โดยภาพที่เห็นเนี่ยมักจะถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่แปลกที่สุดในโลก และรู้จักกันในชื่อ Punt Gun เพราะนี่นะครับเป็นอาวุธที่ถูกผลิตมาใช้งานในทวีปอเมริกาเหนือในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง 20 โดยออกแบบมาให้ใช้งานบนเรือขนาดเล็กที่เรียกกันว่า punt และเป็นที่มาของชื่อปืนอีกทีหนึ่ง โดย punt gun นะครับถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ประเทศมีความต้องการสินค้าจากนกเป็ดน้ำเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันจึงถูกออกแบบมาให้สามารถสังหารสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวและด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับปืนรูปแบบนี้จึงถูกสร้างขึ้นให้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารด้วยความยาวเฉลี่ยของมันมากกว่า 2 เมตร และกระบอกปืนไม่ต่ำกว่า 2 นิ้ว เพื่อที่จะสามารถทำให้มันยิงกระสุนออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยหากอ้างอิงจากไอริสทอมซึ่งเป็น punt gun ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ปืนกระบอกนี้นะครับสามารถยิงกระสุนหนักเกือบครึ่งกิโลกรัมและสังหารนกเป็ดน้ำได้มากกว่า 50 ตัวในการยิงแต่ละครั้ง ซึ่งจริงอยู่ที่ว่า punt gun นั้นมีจุดเด่นอยู่ที่ขนาดก็จริงแต่ในขณะเดียวกันนะครับความใหญ่โตของตัวปืนเองก็นับเป็นจุดอ่อนสำคัญในการยิงปืนนี้เช่นเดียวกันเพราะด้วยความที่มีปืนขนาดใหญ่เกินไป ก็ทำให้มันยิงได้ลำบากมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่ทำให้การเล็งปืนแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับแค่ชี้ให้ถูกทางยังไงก็ยิงโดน หรือการที่ปืนมีแรงดีดมหาศาลและระยะยิงที่สั้นมากๆและเพื่อที่จะยิงปืนนี้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเหล่านักล่าจึงมักต้องใช้เรือเข้าไปใกล้กับฝูงสัตว์เอามากๆและในหลายๆ ครั้งก็ทำงานกันเป็นกลุ่มเพราะปืนนี้นะครับมักจะมีโอกาสให้ยิงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่แม้มันจะมีการใช้งานที่ยุ่งยากก็ตามสุดท้ายแล้วปืนกระบอกนี้นะครับก็ยังนับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในการล่าอยู่ดีมากจนถึงขั้นที่สหรัฐอเมริกาต้องประกาศห้ามใช้งานปืนดังกล่าวในเวลาต่อมาเนื่องจากปืนนี้นะครับสร้างความเสียหายต่อประชากรนกมากจนเกินไปนั่นทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจึงสามารถเห็นปืนดังกล่าวตามพิพิธภัณฑ์และในการครอบครองของคนบางกลุ่มเท่านั้น Thunder 50 BMG และที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นปืนพกขนาดเล็ก ซึ่งผลิตโดยบริษัท Triple Action LLC บริษัทปืนสัญชาติอเมริกัน โดยเจ้า Thunder 50 BMG ได้ทำการเปิดตัวต่อสาธารณชนเมื่อปี 2012 โดยใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Single Shot นั่นคือการยิงกระสุน 1 ครั้ง reload 1 ครั้ง ซึ่งตัวปืนทำจากวัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูง ตัวประกบทำมาจากไม้คุณภาพสูงเช่นเดียวกัน และจุดประสงค์ของปืนนี้ก็คือ เป็นปืนที่ออกแบบมาให้เหล่านายพรานนะครับ ใช้ป้องกันตัวจากสัตว์อันตรายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมีกริซลี่ ดูการยิงแต่ละนัดสิครับคุณผู้ชม ดูแค่นี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าแรงขนาดไหน M60 Machine Gun ว่ากันว่าในช่วงศตวรรษที่ 20 หลังสงครามเกาหลีนะครับสหรัฐมีความต้องการอาวุธปืนกลสนับสนุนทหารราบ และสามารถติดตั้งบนยานยนต์ต่างๆ ได้ นั่นจึงมีการพัฒนาปืนอเนกประสงค์สำหรับกระสุนนาโต้หรือกระสุน 7.26 โดยพัฒนาจากต้นแบบก็คือปืนกล MG42 จากเยอรมนี และต่อมาในปี 1957 ปืนกล M60 ก็ได้เข้าสู่สายการผลิต และได้นำไปใช้ในสงครามเวียดนาม จนกลายเป็นอาวุธสนับสนุนให้แก่หน่วยปืนเล็ก ยานยนต์หรืออากาศยาน ซึ่ง M60 นะครับเป็นปืนกล แบบพร้อมยิงขณะลูกเลื่อนเปิด ใช้ระบบก๊าซ โดยที่ชุดลูกสูบจะติดตั้งอยู่ใต้ลำกล้องเป็นชุดเดียวกับลำกล้อง การป้อนกระสุนจากทางด้านซ้ายของตัวปืนโดยสายกระสุน ซึ่งอัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ 500-650 นัดต่อนาที ระยะหวังผลอยู่ที่ 1,100 เมตร และที่สำคัญนะครับมีขาทรายแบบ 2 ขาที่ติดตั้งมาพร้อม หรือใช้งานร่วมกับขาตั้งอย่างแบบ 3 ขา โดยสำหรับปืนกลอเนกประสงค์ M60 กระบอกนี้ คือหนึ่งในอาวุธที่เป็นไอคอนของสงครามเวียดนาม และยังคงถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ และหากนึกภาพไม่ออกเนี่ย มันคืออาวุธประจำกายของแรมโบ้ภาพยนตร์ยอดฮิตนั่นเองครับคุณผู้ชม อันซิโอ แน่นอนนะครับว่าในการทำสงครามสิ่งที่สำคัญมากและมีผลต่อการแพ้ชนะเลยก็คงหนีไม่พ้นอาวุธ ยิ่งฝ่ายใดมีอาวุธที่ยอดเยี่ยมก็ย่อมได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น และนี่ก็คือหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่มีชื่อว่า Anzio มันคือสไนเปอร์ที่ผลิตโดยบริษัท Anzio Iron Works จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำออกมาเพื่อใช้งานทำลายล้างยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถถังเฮลิคอปเตอร์รถลำเลียงพลและรถหุ้มเกราะโดยเฉพาะ โดยมีขนาดของกระสุนขนาดใหญ่ยักษ์มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง Anzio รุ่นมาตรฐานที่มาพร้อมกับความยาวถึง 2 เมตร ลำกล้องยาว 1.24 เมตร น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 27 กิโลกรัม ติดตั้งระบบลดแรงถอย และที่เก็บเสียงมาให้เรียบร้อย บรรจุกระสุนสูงสุดได้ 3 นัดใน 1 แมกกาซีน ระยะหวังผล 4.5 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าไกลมากเลยนะฮะนั่น ตัวปืนสามารถดัดแปลงความยาวขนาดลำกล้องได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ซึ่งในอเมริกานะครับมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 11,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 350,000 บาทเลยทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่น่ากลัวของปืนกระบอกนี้ก็คือขนาดของลูกกระสุนของมันนั่นเอง ที่ใช้แบบเดียวกันที่ใช้ในปืนกลต่อต้านอากาศยาน จนทำให้มันนะครับกลายเป็นสไนเปอร์ที่มีพลังทำลายล้างสูงมากที่สุดในโลกกระบอกหนึ่ง ดูขนาดลูกกระสุนของมันสิครับ เมื่อเทียบกับหมวกแล้ว ดูสิครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าใหญ่มาก RPG-7 นี่เป็นเครื่องยิงจรวดที่มีน้ำหนักเบา มีขนาดลำกล้อง 40 มิลลิเมตร บรรจุลูกกระสุนทางปากลำกล้อง ยิงด้วยการเล็งตรงจากท่าประทับบ่า ท่านอนราบ หรือใช้ขาหยั่งในการยิง ซึ่งปรับปรุงมาจากเครื่องยิงจรวด RPG-2 โดยเครื่องยิงจรวด RPG-7 นะครับ เดิมผลิตโดยโรงงานอาวุธของกองทัพสหภาพโซเวียต แต่ปัจจุบันนี้ถือเป็นสิทธิบัตรของบริษัทบาซัสในประเทศรัสเซีย รวมไปถึงมีการใช้สิทธิบัตรอาวุธนี้ในการผลิตในต่างประเทศอีกด้วย เพราะด้วยความเรียบง่ายมีราคาถูก และมีประสิทธิภาพพอสมควรทำให้เครื่องยิงจรวดรุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มกองกำลังติดอาวุธต่างๆ มาจนถึงปัจจุบัน ปืนกลมินิกัน M134 นี่เป็นปืนที่ทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับคุณผู้ชม ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามันเป็นอย่างดี ที่ปรากฏให้เห็นในหนังหรือในเกม โดยปืนนี้นะครับมีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ และยิงด้วยระบบแบบปืนกลแกตลิงในอัตราการยิงที่สูงมาก มันเป็นปืนใหญ่หลักที่ใช้กับอากาศยานทางทหารของสหรัฐอเมริกามามากกว่า 5 ศตวรรษแล้ว ซึ่งอัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 นัดต่อนาที มีน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลกรัมเลย ชเวอร์กุสตาฟ เชื่อไหมครับว่านี่คือปืนใหญ่ที่สุดของกองทัพนาซีครับคุณผู้ชม เท่าที่มนุษย์เคยผลิตมาเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยแม้กองทัพนาซีเยอรมันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในสงคราม แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ผลงานทางวิศวกรรมของพวกเขานั้น ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้ชาติใดในโลก อย่างที่เราได้เห็นเครื่องจักรอันแปลกประหลาดมากมาย อย่างเช่นเจ้าปืนใหญ่ลำนี้ ที่ถือว่าเป็นปืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยถูกนำมาใช้งานจริงๆในสมรภูมิ โดยมีความยาวกระบอกปืนอยู่ที่ประมาณ 32.5 เมตร ใช้กระสุนปืนขนาด 800 มิลลิเมตรที่เรียกได้ว่าใหญ่ยักษ์เอามากๆ ระยะการยิงไกลอยู่ที่ 47 กิโลเมตรเลยทีเดียว และมีน้ำหนักรวมทั้งลำกว่า 1,350 ตัน ผลิตโดยบริษัทผู้มีชื่อเสียงจากการสร้างปืนใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และด้วยความที่มันมีน้ำหนักขนาดนี้นะครับ จึงไม่มีล้อที่ไหนสามารถรับน้ำหนักของมันได้ มันจึงถูกออกแบบมาใช้งานบนทางรถไฟเท่านั้น นั่นแสดงว่าเป็นจุดด้อยอันร้ายแรงของเจ้าปืนใหญ่กระบอกนี้เลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกเนี่ยกองทัพเยอรมันจะตั้งใจใช้ปืนใหญ่นี้นะครับในการบุกฝรั่งเศส แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถสร้างให้ทันเสร็จใช้งานได้ และต่อมาเมื่อสร้างเสร็จกองทัพเยอรมันก็ได้นำปืนใหญ่ลำนี้ไปใช้ในสมรภูมิบาลอสซา ซึ่งในสมรภูมินั้นนะครับมันได้ทำลายคลังอาวุธใต้ดินของกองทัพโซเวียตไปเป็นจำนวนมาก และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ถูกเคลื่อนย้ายไปยังเลนินกราดและตั้งใจจะใช้งานในปฏิบัติการ Warsaw Uprising แต่ก็ยังไม่ทันได้ใช้ กองทัพเยอรมันก็ถูกกองทัพฝ่ายต่อต้านโจมตีซะก่อน พวกเขาจึงทำลายปืนใหญ่นี้ทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ตกอยู่ในมือของศัตรูและเป็นการปิดฉากตำนานปืนใหญ่ที่สุดในโลกไป ดูลูกปืนขนาด 800 มิลลิเมตรสิครับคุณผู้ชม จะใหญ่โตมโหฬารไปไหนเนี่ย